สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูต้นโสมแล้วก็ดอกโสมกันนะคะ มันรก ไปยาก นี่นะ ดอกโสม รอก่อน นี่นะคะ ดอกโสม นี่ เป็นฝักแล้วก็มีนะ เราไปดูข้างหน้ากัน ว้ายว้าย รกมาก ถึงแล้วอันนี้กอใหญ่มากเลย นี่ ดูกอมันดิ กอใหญ่มาก เอาไม่ได้นะ เราดูดอกดิ ยังสวยอะ ให้ดูใกล้ๆ นี่กอเดียวนะเนี่ย นี่ แบบ ต้นอลังการเวอร์ นี่อยู่ชายหน้าผาแบบนี้เลยนะ เอายากมาก นี่ สวยไหม เออ มีอยู่ นี่ ข้างหน้าก็มีนะ ต้องระวัง นี่ กอนี้ใหญ่มากเลย ถ้าเกิดเอาได้ตรงหัวจะใหญ่มากเลย แต่มันน่าจะเอาไม่ได้ มันอยู่ซอกหิน อืม ดูสิ รกมากเลยเนี่ย ดอกโสมสวยๆ นี่กอเดียวนะ กอใหญ่มาก ช่วงนี้จะมีดอก ดอกสวย ดอกนี้ใหญ่เบ้อเร่อเลย ดู สวยไหม ดอกใหญ่เบ้อเร่อเลย โสมป่าโสมพันปีนะคะ หัวใหญ่มาก นี่ดอก